เปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการสำหรับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบสอง หรือ Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิดอลังการงานแสดง ซึ่งปีนี้แต่ละค่ายยกทัพมาจัดแสดงรถยนต์มากถึง สี่สิบสอง แบรนด์ และรถจักรยานยนต์ถึง สิบหก แบรนด์ โดยหนึ่งในแบรนด์รถยนต์ที่มีความน่าสนใจที่สุดในงานนี้ก็คือ ISUZU ที่มาในคอนเซปต์ The One and Only and Japan Quality สะท้อนถึงความเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่มีความพิถีพิถันในคุณภาพสินค้าและการดูแลลูกค้า พร้อมนำยนตรกรรมรุ่นใหม่ล่าสุดมาร่วมแสดงถึง สิบห้า คัน นำโดย ISUZU D-Max ที่มาพร้อมเทคโนโลยีเครื่องดีเซลแห่งอนาคต ISUZU สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำสุดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และ ISUZU Mu X รถยนต์อเนกประสงค์รุ่นใหม่ที่มาพร้อมช่วงล่างโช้คอัพแบบ Stiff Flex ให้สมรรถนะการขับขี่ที่มั่นใจเหนือระดับ นอกจากนี้ยังเป็นครั้งแรกของโลกที่ ISUZU นำสำนักแต่งรถชื่อดังระดับโลกมาจากญี่ปุ่น Top Secret มาจัดแต่งรถ ISUZU แบบจัดเต็มในสไตล์ Top Secret ให้แฟนๆได้รับชม ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นรถกระบะทองคำ ISUZU D-Max Highlander ของคุณเบียร์ใบหยก สำหรับใครที่อยากชมนวัตกรรมและโปรโมชั่นต่างๆในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบสอง สามารถร่วมงานได้ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี